มีกระเป๋า
บนหลังคาเป่าพี่อ่ะ
จะเอาผมดิ
เป่ามิลลี่ด้วยนะเป่าพี่อ่ะ
ตายไอ้เหี้ยมีมีตัวเก็บของไอ้เหี้ยระเบิด
เอ้ย
<laughs> ที่เหลือสบายสบาย
ใช่
ครับผม พี่กันยิงนะ
ล็อกให้ล็อกให้
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
ไปไปไป
ผมโดนผมโดน
ล็อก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 
ล็อกให้ล็อก ตายตาย
มีตัวอีกมีตัวอีกกำลังไป
ตรงไหนตรงไหนเอ้ยโอ้โหต้องลงไม่ติด เออ ไม่ได้กินพี่ ไม่ได้หลบเลย
เดี๋ยวพี่ เอ็มขอบใจมากน้องแต่เสียดายเองเองมันมันไปหาเองก่อนอ่ะจริงๆมันมีตัวเดียวนะพี่ไม่ได้หลอกแล้วมันออกไปจ้าเอแล้วพี่กำลังจะมา
แม่งมาจากพุ่มพี่
พี่ไม่จริงๆอ่ะมันไล่พี่อยู่ด้านหน้าเว้ยแต่ทีนี้มันไล่ไม่ได้มันจะไปเอามันจะไปช่วยเพื่อนไงใช่ใช่เนียนชิบหายเลยพี่ยังไม่เห็นอ่ะเมื่อกี้
ผมมาจากพุ่ม
พี่ก็เกือบหลับเออเกือบหลับแต่กลับมาได้
ไอ้เหี้ย
กูแพ้ตัวไก่
ไก่ก็แพ้ตัวกูพี่ มันต้องไก่กับไก่พี่
พี่ลูกอะไรใช่ปะ
มึงอยากเก่งแต่ตัวไอ้เหี้ยลุมเพื่อนไอ้สัสเอ้ย
มันวิ่งไปแล้วขอนไม้ขอนไม้อะ
บักฮามึงนี่ฮาเด็กรักมึงนี่ห้วย
มาแดงมาแดงระวัง
หลังบ้านแดงหลังบ้านแดง
เดี๋ยวนะ
บนมีข้างบนมี ล็อกให้อยู่ ตาย
แอบเวทเลยนะมึงอ่ะ
อีกปะ
เหลือบ้านแดงเหลือในบ้านแดงพี่เข้าไปช่วยละ
เดี๋ยวพี่
พี่ข้ามแล้ว
ตาย
สวย
ยิงดักเลยพี่ได้ยินเสียง คืออะไรพี่คืออะไรอ่ะ
ไม่อิ่มหรอก เดียว เซ็ต
เฮ้ยยิงอ่ะ
ครบสี่แล้วนะครบสี่แล้ว ตาย
ตายตายสองชั้นตาย
ครบห้าละห้าตัว
เยอะยัง สามแผ่น อ่ะ
พี่ผมอิ่มป่ะ
ดิดเลย
เต้มาเข้ากะหรี่
เฮ้ยขอบคุณมากไล่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพี่มาดูนานแล้วไล่ดูทุกคลิปขอบคุณครับ
ยิงเข้ามาได้
เฮ้ยแค่ไม่ต้องให้ก็ได้ไม่เป็นไรแค่เป็น
โดน
แค่มาดูก็พอแล้ว
ถ้าถ้า เอส พี พี่เอาอยู่ อาร์ เก้าสามนี่ไม่ชอบอ่ะมันมันย้อยเกินพี่เอาไปเล่นแล้วเล่นยากยกเว้นสองกระบอกเนี่ย อาร์ เก้าสามกับ ดี ที เอ พี่ไม่ซื้อละ
กะโหลก
มึงจะเอาปะล่ะเพื่อนมึงจะเอาไหมเนี่ย
เล่นเลย
พี่พี่มีพี่มีอาร์สามเหรอพี่เบนซ์
ไปดิไปซื้อ
เอามาให้ผมยิงเล่นหน่อย
ไป challenge ไปแปดตัวไปพี่ให้บอกหนึ่ง
อะไรอะไรพูดถึงพูดถึงอะไร
เอาเออเอายิงแปดยิงแปดตัวเองไม่ตายเกมหนึ่งอ่ะพี่ให้
ใช่แน่ไหมล่ะเอาแบบตัว
อะไร
ทนายก็บอก
ตัวไก่ตัวไก่นะตัวไก่นับไหม
ไม่เอานับตัวไก่นับตัวเต็มนี่โอ้โหทนายก็บอกหนึ่งเองเอาตัวไก่อ่ะ
เฮ้ยผมขอรับของแป๊บนึงนะ
ไอ้เจิดเจิดกูยืมกูยืมกูยืมนะ
หนึ่งตัวละ
เอาหกสองหนึ่งเจ็ด สองร้อย
สองตัวแล้ว
สองร้อยเหี้ย
เฮ้ยเอาว่ะแก
สองตัวแล้วสองตัวแล้ว
ได้ได้ขอแปดตัวพอไหม ยาพี่ยังยังไม่รับเลยว่ะมีแม็กอะแม็กอะไรหกสิบอ่ะ
อ่าน้ำเปล่าน้ำเปล่าอยู่น้ำเปล่าพี่อยู่นี่น้ำเปล่า โอ้ยเหี้ย
เออเอาแม็ก
ไปไหนอ่ะไม่กูคิวหน่อยดิ
คือว่าจะให้กูเล่นยันเช้า
ไป โอ้มันกี่ตัวเนี่ยไม่ได้นับแล้วเนี่ย
ยาสิบเลย
เฮ้ย
แกนสามตัวเว้ยเอา เฮ้ย อีกสองตัว
นี่คืออะไรเนี่ย เอ้ยตัวเดียว
อีกตัวเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเฮีย <laughs> ปิดโล่แล้ว จะดิดไหมเนี่ยเฮ้ยมาแล้วเอ้ย
ตัวเดียวอีกตัวเดียวด้วยพี่ตอนไหน ปิดให้ตายอย่าอย่าอย่ามัวอย่ามัวทำอะไรโฟกัสคนอย่างเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย
เต็มเลยเฮีย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮียตัวเดียวขอเฮ้ย
อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว หามุมยิงให้ได้ ตายทั้งแม่ง
โอ้
ตายหาเลย
โอ้ยเฮียเอ้ย
โอ้โห
โอ้โหเฮียตัวเดียว
เยอะตัวเดียวเสียดายว่ะ
ดูมันยิงดีดูดูหลายตัว